อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have CPU I have CPU CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอ
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารใช่ไหมใช่ป่ะเสือไม่ใช่ดิ วันอังคารนะครับ วันนี้วันอังคารเรียบร้อยแล้ว iHAVECPU ส่งทั้งหมด 50 กว่าเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นรับเองหน้าร้านที่รามอินทราออนไลน์ส่งครบทุกจังหวัดนะครับ 77 จังหวัดครับ ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตครับ ผ่าน Shopee ผ่าน Lazada ไม่มีบัตรผ่านบัตรเครดิตก็เงิน Thunder กับ Dis Shop นั่นเอง หรือว่าโอนเต็มเข้า iHAVECPU ก็จะลด 3%นู่นนี่นั่น เก็บเงินปลายทางได้เสมอครับ จาก iHAVECPU ไม่มีชาร์จเพิ่ม รับเองที่รามอินทราได้ Walk in ไปประกอบที่รามอินทราได้ Walk in ไปประกอบที่นครนายกได้ สั่งเครื่องจากแอดมินแล้วไปรับเองที่รามอินทราได้ อยู่กรุงเทพมีรถไปส่งครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ก็คือตามมาตรฐานของ iHAVECPU เลย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยฮะ ฝากเพียงข้างในตกใจ Notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU ครับ Line ID @iHAVECPU Call Center ของ iHAVECPU 02 105 4757 โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับ 02 105 4757 แล้วก็มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ได้เลยนะครับ เครื่องจัดส่งวันนี้ทั้งหมดเหมือนเดิม เครื่องพร้อมจอจะเป็นกล่องใหญ่ตรงนี้นะครับ แถมเสื้อเมาส์คีย์บอร์ด หูฟัง แผ่นเพลท iHAVECPU ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นเครื่องพร้อมจอ แต่ถ้าเครื่องเดี่ยวๆ แถมเสื้ออยู่นะครับ เสื้อเดี่ยวๆ จะแถมเสื้อ iHAVECPU อยู่แล้วนะครับ เสื้อเดี่ยวๆ จะแถมเสื้อ iHAVE แผ่นเพลท iHAVE อยู่แล้วถ้าขอไปนะครับ แล้วก็กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างจะใส่ด้วยไปทั้งหมดอย่างนี้ อย่างที่ผมย้ำอีกรอบนึงนะครับ iHAVECPU ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็ม RAM Lifetime Power Supply ส่วนมาก 3 ปี ถ้ารุ่นบนๆหน่อยก็จะอาจจะเป็น 5 ปี 7 ปี 10 ปี ประมาณนี้ นี่คือ power supply นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ วันนี้จะเป็น generation ที่ 12 เป็น i9 12 900K ค่อนข้างเยอะ จะเป็น Ryzen 2 เครื่อง จะเป็น Gen 12 2 เครื่อง จะเป็น Ryzen อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ Intel นะนั่นนะครบทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแรกกันนะครับ เครื่องแรก 90,000 โดยประมาณนะครับ เครื่องนี้ 90K ครับ 90K ตรงนี้เคสเหมือนเดิมเราอาจจะเห็นบ่อยเพราะว่า NZXT H710 เป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะนิยมของ iHAVECPU เพราะว่าจุดเด่นแล้วมันน่าจะเป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะเรียบ เรียบในที่นี้หมายความว่าตัวเคสมีความ flow ในระดับหนึ่งและหน้าเคสนั้นจะไม่มีไฟ RGB แต่ข้างหน้ามันจะเรียบสนิทอย่างนี้ ตรงนี้ข้างล่างมีสกรีนแค่ NZXT ตรงนี้ครับ ถามว่าพัดลมในเมื่อพัดลมคุณแถมมา 3 ตัว 360 มม 120คูณ3 1 2 3 ตรงนี้ อากาศจะถูกดูดเข้าทางไหน อากาศจะดูดเข้า 2 ช่องทางนี้ครับ เข้าทางนี้ เข้าทางนี้แถมไม่ได้เข้าด้านหน้าเข้าด้านข้างฟึบเข้าไปอากาศไหลเข้ามาฟึบเข้าไป ด้านหลังเป็นพัดลมที่แถมมากับ SIT ครับ H710 ครับ 140 มม ระบายออกไป CPU ข้างในนะครับเป็น Intel Core i9 12 900 KF นะครับ LGA 1700 Gen ล่าสุดเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้วนะครับ แป๊บนึงนะผมลืม 16 core 24 thread นะครับ 16 core 24 thread คือเป็นตัวที่ตัวท็อปแล้วแต่ตัดการ์ดจอออกนั่นเอง นี่คือ i9 12 900 KF ตรงนี้ปุ๊บเข้ามา เมนบอร์ดเป็น Gigabyte ครับ ในตระกูล Creator Z690 Aero G ครับ ตัวซีรีส์ใหม่จะมีตัวนี้เขียนว่า Aero ตรงนี้ Gigabyte Creator Series ตรงนี้ DDR4 ครับ Support DDR4 ซึ่งเป็น Z690 ที่ Support DDR4 RAM จะเป็นตัว Klevv Class X ครับ Klevv Class X ตัว RGB ความจุรวมทั้งหมด 32 กิก ตรงนี้เป็นท่อนอย่างนี้เลยฮะ เป็นก้อนอย่างนี้เลยฮะ 32 กิก Dual Channel ผมเอง sync ไฟ RAM กับ sync ไฟตัวบล็อก CPU เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันจะเดินไปในทางเดียวกันทั้งหมด เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายครับรักกันแล้วก็จับมือเดินไปด้วยกันไปทางเดียวกันนะครับผมประมาณนั้นนะครับนั่นนี่คือบล็อกกับแรมนะครับบล็อกกับแรมจะไปอย่างนี้ฮะแล้วก็ชุดน้ำระบายความร้อนจะเป็นของ EK All in One ครับ 360 DRGB ชุดน้ำระบบปิด 3 ตอน 360 มม จาก EK จะเป็นบล็อกอย่างนี้ ด้านบนเป็นหม้อน้ำ3ตอน 360 มม พัดลม 3 ตัว 1 2 3 ระบายความร้อนสายถักอยู่ตรงนี้ ข้างล่างข้างในเป็นสายยางเราหุ้มด้วยสายถักเพื่อความสวยงาม แล้วก็ลดการเปื่อยด้วยนะครับปึ๊บเข้าไป ดังนั้นไฟ RGB 3 จุดพัดลมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ตัว 360 มม ที่บล็อกที่แรมแล้วก็ที่การ์ดจอ การ์ดจอคือ Gigabyte GeForce เอ้ย Gigabyte AMD Radeon RX 6600 XT ครับ 6600 XT RAM 8 GB ครับ ความแรงพอกับ 3060 ประมาณนี้ Storage จะเป็นยี่ห้อเดียวกับตัว Mainboard คือ Aorus Aorus RGB M.2 NVMe SSD ครับ จะเป็น M.2 ตรงนี้ มี sink ระบายความร้อนแล้วก็มีไฟ RGB เป็นโลโก้ Aorus ตรงนี้ครับ ครบทั้งหมด Storage เป็น Seagate ตัวที่ 2 เป็น Seagate Barracuda Q1 SSD ครับ ขนาด1 T Power Supply 850 วัตต์ 80 Plus Gold จาก FSP Hydro G Pro ครับ 850 วัตต์ 80 Plus Gold ประกัน 10 ปีจาก FSP ตรงนี้ แล้วเร็วๆนี้จะมี iHAVECPU เข้ามาด้วยเป็น power supply ที่ FSP ผลิตเพื่อ iHAVECPU โดยเฉพาะฮะ รอติดตามได้เลยอีกประมาณเดือนนึงอะครับ เดือนหนึ่งจะครบทั้งหมด ดังนั้นเครื่องนี้คือ i9 12900 KF ครับ ชุดน้ำ3ตอน EK All in One ครับ RAM 32 30การ์ดจอ Gigabyte AMD Radeon RX 6600 XT ครบทั้งหมดนี่คือ 72 อีกเครื่องหนึ่งคือ 72 เหมือนกันฮะ ผมขอดูกันนะบางทีลูกค้าสั่ง 2 จอ100,000นะครับ เครื่องนี้ประมาณ 100,000นะครับ100,000นี่คือเปลี่ยนเคสจากรุ่นตัวบนสุดของ NZXT H710 กลายเป็นรุ่นตัวบนสุดของ Corsair คือประมาณ Corsair 5000X RGB นี่คือ Corsair 5000X ตัว RGB Temper Glass แบบนี้ พัดลม 3 ตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บระบายความร้อน มาจาก Corsair SP120 3 ตัว ที่แถมเข้ามาจากเคส Corsair 5000X นะครับแถมเข้ามาอย่างนี้ 3 ตัว แล้วก็ CPU ครับ นี่คือ Intel Core i9 นะครับ นี่คือ Intel Core i9 12 900K นี่คือตัวที่แรงที่สุดของ i9 Generation ที่ 12 ใน LGA 1700 กล่องตรงนี้เป็นที่ใส่ CPU สวยงามนะครับ ผมแกะได้แหละ แต่ว่าก็จะเป็นกล่องนี้แหละ ไม่ต้องแกะหรอกนะครับ กล่องจะอยู่นี้ CPU จะอยู่ในนี้นั่นเองเนาะ ดังนั้นกล่องสวย i9 12 900K ปุ๊บเข้าไป เมนบอร์ดเหมือนเดิมคือตัว Gigabyte Z690 ตัว Aero G DDR4 ตรงนี้ เป็นเมนบอร์ดตัวเดิม RAM 32 GB Klevv Class X เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม การ์ดจอจะเป็น Aorus ครับ GeForce RTX 3060 Ti จากตัว Aorus Elite ครับ8 GB DDR6 ประกัน 4 ปี ความแรงสูสีกับตัว 3070 ครับ 2K สบายๆ Heat Sink ลมนะครับ บางคนบอกทำไมไม่มีน้ำ จะเป็น Heat Sink ลม Be Quiet Dark Rock Pro 4 Heat Sink ที่เย็นที่สุดของยี่ห้อ Be Quiet รุ่นท็อปสุด Dark Rock Pro 4 ครับ Heat Pipe ทั้งหมด 7 เส้น พัดลมคู่ระบายความร้อน 2 ตัวตรงนี้ แยกเป็นแบบ Dual Tower แล้วรมดำทั้งหมดครับ ดังนั้นพัดลมเนี่ยจะเป็น 2 ตัว ตรงกลาง 1 ตัวด้านหน้า 1 ตัวขนาด 120 มม ครับ Heat Sink ด้วยความที่มันตัวใหญ่มันจะบังแรม แต่เย็นแน่นอน นี่คือไปวัดกับชุดน้ำได้แบบสบายๆนะครับ คราวนี้คือ 2 เครื่องนี้ครบทั้งหมดครับ แล้วก็ NZXT ที่เป็น Ryzen อย่างเครื่องนี้นะครับ นี่คือกลับมาที่การ์ดจอ AMD แล้วก็ CPU AMD NZXT ตัว H710 เหมือนเดิมสีดำดำนะครับ สีดำดำ CPU AMD Ryzen 9 5950X ครับ 16 Core 32 Thread 4.9 GHz Turbo นี่คือ CPU นะครับ ตัวที่แรงที่สุดของ AMD Ryzen 9 ฮะ 5950X 16 Core 32 ครับ Mainboard Gigabyte X570 UD ดังนั้นเครื่องนี้120,000ประมาณ Mainboard Gigabyte X570 UD RAM 32 GB จาก G-Skill Trident Z Neo 32 GB ครับ แถวละ 16 GB 2 แถวรวมความจุเป็น 32 GB ที่บัส 3,200 MHz ไฟ RGB ตรงนี้ 2 จุด ปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับ ความจุรวม 32 กิก การ์ดจอเป็น ASRock Phantom Gaming ฮะ Phantom Gaming ไม่จบ มันเป็น AMD Radeon RX 6900 XT RAM 16 ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมขอดูแรมก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้ น่าจะใช่นะแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ถูกต้องแล้วครับ แรม 16 กิกสำหรับ 6900 XT ครับ เป็นการ์ดที่แรงที่สุด ไปวัดกับ rtx 3090 ได้แบบสบายๆ Storage WD Black ครับ1 TB จาก SN 750 SE ครับ1 TB ปุ๊บทั้งหมด Read Speed 3,600 เมก Power Supply 850 วัตต์ครับ จาก Thermaltake Tough Power PF1 นะ 850 วัตต์ 80 plus Platinum ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวชุดน้ำ 3 ตอนจะเป็นของ Corsair iCUE H150i Elite Capellix ครับ ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม จาก Corsair iCUE ฮะ ตัวท็อปสุด ไม่มีจอนะ ถ้าท็อปสุดจะเป็น Elite LCD แต่นี่ไม่มีจอก็สวย เราจะเห็นไฟแบบ Capellix ตรงนี้นะครับ แล้วก็หม้อน้ำ 3 ตอน 360 มม พัดลม 3 ตัวในการที่จะระบายความร้อน Windows 10 Pro แท้มาให้ดูดังนั้นตรงนี้เนี่ยครบหมดที่จริงแล้วมันมีตัว Wi-Fi แถมอีกครับ ไม่ใช่ Wi-Fi แถมลูกค้าซื้อเพิ่มเป็น TP-Link AC 1200ฮะมีบลูทูธด้วย แล้วก็ตามมาตรฐานตัว T5e ครับ เสาคู่ฮะสูงสุดที่ 867 เมกะบิตฮะโอเคนั้นเครื่องนี้คือเรียบเหมือนเดิม ไฟ 3 จุด ไฟที่บล็อก ไฟที่แรม ไฟที่การ์ดจอฮะ CPU 5950X ครับ การ์ดจอ 6900 XT เรียกได้ว่า CPU นั้นสุดใน Ryzen 9 การ์ดจอสุดนั้นใน AMD Radeon RAM 32 GB จาก G-Skill Trident Z ครับ Neo ตรงนี้ ปั๊บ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 ต่อไปเป็นเคสแนวแบบตู้ปลากันบ้าง แนวตู้ปลาคือแนวทรง cube ที่เขาจะลดความสูงของเคสลงแต่เคสมันจะอ้วนขึ้น เพราะว่า power supply นั้นถูกหลบไปอยู่ด้านหลังนั่นเอง ตามตัวหลักก็คือ Lian Li Dynamic O11 นะครับ ตัวเริ่มต้น 82,000 ครับ AMD Ryzen 9 5950X ตรงนี้ 16 Core 32 Thread 10.9 ครับ CPU ที่แรงที่สุดของ AMD ตอนนี้ที่เป็น Ryzen AM4 ว่างั้นเถอะ Gigabyte X570 UD ครับ แรมใส่เต็มทั้งหมด 32 กิกจาก Kingston Fury Beast ครับ 32 กิกบัส 3,200 MHz 2 กล่อง Dual Channel ครับ ชุด sink ลมระบายความร้อนเป็นของ Cooler Master Hyper 212 ARGB ครับ 4 Heat Pipe เท่านั้น 4 Heat Pipe พัดลม 120 มม 2 ตัว ระบายความร้อนเอาอยู่อยู่แล้วนะครับ การ์ดจอ 6600 XT จาก MSI Mech 2X ครับ AMD Radeon RX 6600 XT